แปด วิธีทำยังไงที่ไม่ให้ไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังค่ะ ข้อแรกก็คือตรวจสอบโรคประจำตัวของเราก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง โรคประจำตัวที่จะทำให้เป็นโรคไตมากที่สุด อันดับหนึ่งก็คือเบาหวานกับความดันค่ะ เบาหวานกับความดันถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ที่จะทำให้เกิดไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรัง เพราะฉะนั้นท่านไหนที่มีโรคเบาหวานความดันอยู่นะคะ ควรจะไปตรวจคัดกรองค่าไตด้วย ในกลุ่มโรคหัวใจนะคะ โรคหัวใจก็เป็นไปได้ค่ะ โรคหัวใจ เกาต์ ยูริกสูง หรือว่านิ่วในไต นิ่วในไตถ้าเกิดว่าเป็นนิ่วในไตอยู่ แล้วก็สามารถที่จะเอานิ่วในไตนั้นออกไปเร็วๆเลยนะคะ ไม่ให้เขาเกิดซ้ำซ้อนนะคะ เราก็อาจจะไม่ได้เป็นไตวายเรื้อรังก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นแค่ไตวายเฉียบพลัน แล้วก็รักษาแล้วก็หาย แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้นิ่วนั้นอยู่นานๆ เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนี้ก็มีโอกาสเป็นไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลเรื่องนิ่วในไตนะคะ ใครที่เป็นอยู่หรือว่ามีความเสี่ยงอยู่ ก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคไตได้เช่นกัน ข้อที่สองก็คือให้เลี่ยงยา เอ็นเซด ให้มากที่สุด ยาในกลุ่ม เอ็นเซด ก็คือยาในกลุ่มยาแก้ปวดค่ะ ปวดไมเกรน ปวดกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าปวดข้อปวดเข่าต่างๆยากลุ่ม เอ็นเซด เหล่านี้จะมีผลต่อไตโดยตรง เราจะต้องตรวจสอบค่ะว่ายาที่เราทานอยู่นั้นมียากลุ่ม เอ็นเซด หรือไม่นะคะ ข้อที่สาม น้ำหนักตัวนะคะ ดูว่าน้ำหนักตัวเราเกินหรือยัง โดยดูได้จากค่า บี เอ็ม ไอ ค่ะ ค่า บี เอ็ม ไอ ดูได้จากการใช้น้ำหนักตัวนะคะ เป็นกิโลกรัม หารส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองค่ะ วิธีที่ดูง่ายๆมีสองวิธีก็คือรอบเอวของเรารอบเอววัดตรงผ่าสะดือไม่ควรเกินส่วนสูงหารสอง อย่างเช่นสูงหนึ่งร้อยหกสิบรอบเอวก็ไม่ควรเกินแปดสิบแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าดูจากการที่ผู้หญิงไม่ควรเกิน แปดสิบ เซนติเมตร ผู้ชายไม่ควรเกิน เก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ดูจากตรงนี้ว่าเราอ้วนแล้วหรือยังคะ ข้อที่สี่ต้องควบคุมความดันให้ได้ค่ะ ให้อยู่น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ โดยที่การควบคุมความดันต้องควบคุมด้วยการทานอาหารหรือว่าปรับเปลี่ยนชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่การทานยาอย่างเดียวนะคะ ต้องคุมได้จริงๆ เมื่อเราคุมความดันได้ด้วยการปรับเปลี่ยนอาหารแล้ว และช่วงนั้นทานยาคุณหมออยู่ ในรอบถัดไปที่เราไปพบคุณหมอให้ถามคุณหมอด้วยค่ะว่าเราลดยาความดันได้หรือไม่ ข้อห้า คุมน้ำตาลให้ได้ คุมน้ำตาลในเลือดให้ได้ ต้องควบคุมด้วยการปรับเปลี่ยนอาหาร แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ใช่แค่การทานยาอย่างเดียว ข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกคือลดหรือว่างดการสูบบุหรี่ค่ะ เพราะว่าการสูบบุหรี่ก็ทำให้หลอดเลือดของเราเกิดการอักเสบ เกิดการแข็งตัวนะคะ ทำให้ความดันหรือว่าโรคต่างๆนั้นยังดำเนินอยู่ คือเรื่องนี้ไม่ยากเลยนะคะ ลดหรืองดบุหรี่อยู่ที่ใจนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ คือดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ เพื่อนท่านไหนที่เป็นไตระยะแรกๆอย่าเพิ่งจำกัดน้ำนะคะ หลายท่านเลยคิดว่าจะต้องรีบจำกัดน้ำเพราะกลัวว่าบวม แต่ว่าโรคไตนะคะ ที่ต้องจำกัดน้ำคือในระยะสุดท้ายระยะที่ห้า หรือว่าท่านที่บวมแล้วคุณหมอก็จะจำกัดน้ำโดยที่การดื่มน้ำนั้นต้องดื่มให้เหมาะสมกับตัวท่านนะคะ ทุกน้ำหนักตัว ยี่สิบห้า กิโลกรัมก็ดื่มน้ำอย่างน้อย หนึ่ง ลิตรต่อวันเช่นน้ำหนักตัว ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ก็ดื่มน้ำอย่างน้อย สอง ลิตรต่อวันแบบนี้ได้เลยค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ก็คือตรวจสุขภาพประจำปีทุกปีค่ะ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะ เราก็จะได้รู้แล้วว่าสุขภาพไตของเรา สุขภาพต่างๆของเราเป็นยังไงนะคะ เบาหวานไขมันความดันหัวใจเกาต์ยูริกสูง โรคที่จะทำให้เกิดโรคไตนั้น รวมถึงค่าไตณตอนนั้นด้วยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็จะสามารถคัดกรองได้นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็น แปด ข้อที่รดานำมาฝากเพื่อนๆวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำทั้ง แปด ข้อนี้ได้รดามั่นใจนะคะว่าเพื่อนๆจะต้องห่างไกลโรคไตไตเสื่อมไตวายเรื้อรังแน่นอนเลย
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ